เฮาสิไปบ้านนะครับ
ไปบ้านมัน
น้องหิน
กุดจาน
บ้านกุดจาน อันผู้นี้เพิ่นเป็นแม่หยังล่ะครับ
กุดจานนี่แอลส่ง
แอลส่ง
แอลส่งงวดต่
ครับ
ำเกือบยี่สิบปีแล้วมากินยานี่สองมือเศร้าเลย
ว่าปานนั้นสิ
เออ
โอ้ธรรมดาเลยเนาะ
โอ้ย เขาจะว่ายาวิเศษ
ตามหา แม่การดาตั้งแต่ปีกลายได้ข่าวไปอยู่น้องคายคงสุขสบายลืมอายแล้วว่า วอนหลวงพ่อพระไสย
พ่อใหญ่ถามจักหน่อยบ้านแม่ใหญ่เขียดไปทางไหนครับ บ้านแม่ใหญ่เขียด
มีร้านง่ายๆนะครับ
อ๋อหลังนี้บ่อ๋อครับครับครับขอบคุณครับผม
งาน
นี่บ้านแม่ใหญ่เขียด
วันงานปราบหอกันยังบ่พอละออตาหวานคงลืมแดน
แม่นาลีย้ำคุณนะก็
ใจแน่นแน่น
ใจแน่นเนาะ หน้าตาแม่สดใสขึ้นได้แล้วเนาะบ่คือคนป่วยและอายุหลายปานใดล่ะคะนี่
เจ็ดสิบเจ็ดปี
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดปีคือบ่เฒ่าล่ะ แม่มีเบอร์โทรบ่
บ่ยายโทรศัพท์บ่เป็น
โอ้ยายโทรศัพท์บ่เป็นมีแต่ลูกโทรให้แต่ว่าที่ที่ได้กินหลานหลงนี่คือพ่อสูมา
เออพ่อโสเพิ่นมาส่งเองเอิ้นเพิ่นฟังวิทยุกับผัว
อืม
ฟังวิทยุแล้วหรือว่า เจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บอีหยังหรือว่ายามันเป็นก้อนหรือมันเป็นเม็ดเป็นคือขี้ควายเราเอา <laughs> เอามาละเรามาให้เบิ่งแล้วก็มาในกระท่อมอันนี้ละ
เด้ โอ้
เออถ้าเฝ้ากินเบิดสองป่องแล้วหรือว่าย่างให้เบิ่งแน่
แต่ก่อนแต่ก่อนกินหลานหลงย่างแบบนี้
เออบัดนี้ละหรือว่าย่างให้เบิ่งแน่ค่ะ
อืมย่างโอ้กินแล้วย่างเที่ยงเลยตัวนี้
เที่ยงแล้ว เราเอาไปประกาศวิทยุแล้วว่ายายเขียดย่างเที่ยงแล้ว
โอ้ บัดก้อนแม่ก้อนแม่สิได้เจ็บขานี่แม่
ล่ม
ล่ม
งัวของขาล้มลงทางงายเลยเสียเอวนี่
เสียเอว
กระดูกขางเล่าไปหาหมอ แต่แม่นจะเทีย ไปหาหมอทั้งพูนทั้งไกลๆพูน
ค่ะ
ค่ารถสามพันค่ายาร้อยหนึ่ง
อืมดีบ่ฮะนี่
ก็บ่ดีขึ้นแล้ว
อืม
ผลสุดท้ายก็มากินยานี่ล่ะ
ยาหลานหลง
ยาหลานหลง
โอ้
ย่างได้เศร้ากินแล้ว
แม่คือหูจักยาหลานหลงล่ะ
เอาฟังวิทยุ
บ่
น้ำพอยายสู
โอ้
บ้านนี้รถว่ามันดีคือจังสีดีแท้รถเอิ้นเขา เอิ้นเขามาส่งแน่บัดนี้เรามาเอง
อืม
ที่แรกเรามาเองเราว่าคันซื้อฮอดสิบป๋องสิแถมให้ป๋องหนึงเราอ่ะ
โอ้ใจดีแล้วล่ะใจดีแล้วล่ะเนาะ
อันนี้เราบ่ฮอดสิบป๋องดอก
โอ
ห้าป๋องหกป๋องนี่ล่ะก็
้ค่ะ แม่กินโดนปานใดล่ะจักกระป๋องมันค่อยเอิ่นฮู้ว่าเจ้าของ
ย่างได้ ห่วย เข้าป๋องสิบป๋องพุ่นละหังใช้ซื้อเทละป๋อง
โอ
ซื้อชากินกับพ่อใหญ่
้ ค่ะกินแล้วเป็นไดปรากฏว่า
พ่อใหญ่ กินแล้วก็ไข้อยู่ก็ไข้มาไข้มาก็ซ้ำนี่ล่ะได้ย่างดีใส่ซ้ำนี่ก็ดีแล้วอื
ใครมา อืมค่ะ
ม แต่เขาฟังวิทยุเลย
อืม
บางยายกินทันแถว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 นี่กินเบิดแถวนี้จักเลย
แถวแถวนี้ที่แม่เว้านี่บ้านหยัง
โอ้ มันกุจาน
บ้านกุดจาน
อืมเฮียนละสองป๋องสามป๋องเฮียนทางนั้นทางนั้นเลาะนั้นกินน้ำกันเบิด่
อืม บ
เขากินน้ำหลายอยู่ได้ขายหลายป๋องอยู่ละก็ได้ บ่ไข้บ่หนาว
พอแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อข้อมูลดีๆที่ลูกหลานมาเยี่ยมยามถามข่าว
เออ